จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร
หัวหมากอย่าชะล่าใจนะครับตอนนี้ดูสิเอาละครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เร็ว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 
เร็ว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 
โอ้ยเขารู้ไว้ว่ามันต้องผูกแน่นๆวิยิตคะตอนนี้เราอยู่ที่ฐานอะไรคะ
ครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ฐาน Fire Fighter Team หรือว่าทีมผจญเพลิงครับ
ผจญเพลิงแสดงว่าเราเนี่ยจะต้องไปดูพวกเขาเนี่ยผจญเพลิงกันใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นขั้นตอนเหมือนกับผจญเพลิงจริงๆเลยครับคุณผู้ชม
อ๋อแต่ว่าไม่ได้มีไฟไหม้จริงใช่ไหมคะ
อืม มีการจุดไฟจริงด้วยแล้วก็มีการดับไฟด้วยเอ
นะ
อครับ
ค่ะนี่จะมีเห็นเป็นแบบว่าเป็นกล่องๆอยู่อย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
เออคือที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ให้ทำลายกล่องหรืออะไรนะคะต้อง
ให้ทำอะไร
ปีนข้ามไป้ค่ะเออ
โอ เป็นอุปสรรคกีดขวางครับโดยก่อนหน้าที่พี่ๆเขาจะปีนเนี่ยจะต้องมีการสวมชุดก่อนน้องแพร เริ่มจากการสวมชุดแล้วก็เตรียมสายยางที่จะฉีดน้ำแล้วก็ปีนข้ามสิ่งกีดขวางไปครับเพื่อไป
อ๋อ ค่ะ อืม
ฉีดลูกบอลนี
อ่าก็คือ่ลูกบอลแทนแบบว่าเป้าหมายใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
อย่างนี้เลยถ้าลูกบอลกระเด็นไปก็คือชนะเลิศ
เออ ใช่ทำทำ mission สำเร็จนี่ตอนนี้กำลังข้ามสิ่งกีดขวางอยู่ครับคุณผู้ชม
โอ้โห
โห จะเห็นได้ว่าต้องอาศัยทีมเวิร์กด้วยนะครับในการช่วยเหลือกันปีนขึ้นไป
ค่ะคือเห็นกล่องเตี้ยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่แบบเป็นทำให้มันยากขึ้นก็คืออย่างชุดที่ใส่อะไรแบบนี้รองเท้าก็ใหญ่มากเลยค่ะ
อ่าจริง ใช่ครับ
อืมไม่ได้ปีนกันง่ายๆเลยค่ะเนี่ย
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือต้องเอาสายยางหรือว่าสายดับเพลิงนี้เนี่ยตามไปด้วยน้องแพรซึ่งทั้งหนักแล้วก็ยาวแล้วก็ลำบากทีเดียวนะครับตรงนี้โอ้ยดูดิ
อืม โหต้องดึงดึงกันด้วยคุณผู้ชม
ช่วย ต้องดึงกันสุดฤทธิ์เลยครับ โอ้โห mission นี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับหรือว่าจะสามารถไปฉีดลูกบอลได้ทำเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะครับ
อ่าเดี๋ยวดูชุดสิคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตรงรองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าใหญ่ๆเหมือนรองเท้าบูทนะคะซึ่ง
ใช่ครับ
เขาเนี่ยจะสวมเท้าเข้าไปในนั้นอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องต้องบอกว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยพี่มีโอกาสได้ใส่ชุดนี้ด้วยน้องแพร
ค่ะ
มีความหนักและความรู้สึกเนี่ยหนักประมาณห้ากิโลขึ้นไปแน่นอน
ห้าโลเหมือนอุ้มลูกเลยนะคะ
ใช่ครับหนักมากแล้วก็ร้อนแล้วก็อับมากนี่โอ้ยนี่นี่น้องแพรน้องแพร
อื ม โห
ต้องช่วยกันดันขึ้นไป อาศัยทีมเวิร์ก
เอ้ยก็เป็นอุปกรณ์สำหรับป้องกันนะคะอาจจะ
ใช่ครับ
มีอุปสรรคในการเคลื่อนไหวนิดหน่อยแต่ว่าก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่ามันกันไฟเนาะ
ใช่ นี่จริงๆแล้วเนี่ยดูภาพแบบนี้เหมือนที่พี่ๆเขาไปผจญเพลิงกันจริงๆนะเข้าไปช่วยเหลือตามบ้านเรือนต่างๆที่บางทีมันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายในการเข้าช่วยเหลือแต่ว่านี่แหละอาจจะลำบากแบบนี้เลยกว่าจะไปดับเพลิงกันได้แต่ละครั้งครับ
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มแข่งแล้วมีทีมบางแค
อ๋อ
บางส้น
น้องอ้อออกหน้าออกตามากเลย
ยานนาวาและลาดกระบัง เอาละครับตอนนี้แต่ละฐานนะความคึกคัก ความเข้มข้นแต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีเสียงดนตรีด้วยนะครับซึ่งเป็นสีสันพิเศษอย่างที่ผมว่าไปแล้วนะครับที่บางปีนี้ครับ
ค่ะและนี่ก็คือฐาน Fire Fighter Team ค่ะ
หรือว่าทีมผจญเพลิงนั่นเองครับสวัสดีครั
อ่า สวัสดีค่ะ
บ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านกรรมการของฐานนี้ค่ะ
ครับ
เรามารู้จักกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชาตรีแนวจำปาหัวหน้าสถานีดับเพลิงบางอ้อ
ครับ
กองปฏิบัติการดับเพลิงสี่สำนักป้องกันครับ
อา
อื่ มค่ะ
อยากรู้ก่อนเลยว่ากติกาการแข่งขันครับ Fire Fighter ทีมนี้แข่งขันยังไงบ้างครับ
ก็เป็นการจำลองสถานการณ์ในการที่ทีมปฏิบัติการดับเพลิงของเรานะครับที่จะเข้าไประงับเหตุ
ครับ
โดยจำลองสถานการณ์ขึ้นมาให้มีสิ่งกีดขวางอยู่สองจุดนะครับ
ครับ
โดยผู้ปฏิบัติงานแบ่งเป็นหกคนในหนึ่งทีมนะครับก็จะนำอุปกรณ์ต่างๆทั้งหัวฉีดทั้งข้อต่อทั้งสายส่งน้ำดับเพลิงเนี่ยข้ามสิ่งกีดขวางไปสองจุด
อืม ครับ
แล้วเอาข้อต่อทางแยกสองนิ้วครึ่งไปวางไว้ที่อุปสรรคตัวที่สองนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็แยกเป็นสายหนึ่งนิ้วครึ่งไปสองหัวฉีดเพื่อที่จะฉีดไปยังเป้าที่กำหนดไว้ซึ่งสมมุติว่าเป็นกองเพลิงนะครับ
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง
เมื่อลูกบอลหล่นที่เป็นเป้าหล่นไปก็คือแสดงว่าเพลิงสงบแล้วครับ
และในเรื่องของเทคนิคที่จะต้องใช้ในฐานฐานนี้คะ จะต้องมีศักยภาพด้านอะไรบ้าง
ครับ
ก็มีความแข็งแกร่งและก็ความว่องไวในการที่จะ
เออ
แต่งกายในการช่วยผจญเพลิงหรือไฟไฟสูตรนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้มีความพร้อมและก็ถูกต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยครับ
อา
อ่า เน้นความปลอดภัยมาเป็นหลักเลย
ใช่
ค่ะ แล้วในการที่จะเอาทักษะนี้ไปช่วยเวลาเกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะใช้ในเรื่องของอะไรได้บ้างคะ
เรื่องในความคล่องแคล่วว่องไวที่จะไประงับเหตุได้ทันท่วงทีนะครับเพราะว่าเหตุเพลิงไหม้เนี่ยแม้เพียงแค่ห้านาทีเพลิงก็จะลุกลามไม่สามารถที่จะประมาณการได้ว่าความสูญเสียจะมากมายขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับ แล้ววันนี้กระซิบได้ไหมครับว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะครับ
ทีมผู้ชนะผลการแข่งขันวันนี้นะครับเป็นตัวแทนของกองปฏิบัติการดับเพลิงที่หนึ่งคือทีมสถานีดับเพลิงยานนาวาครับ
อ่
อ่
ตอนนี้เนี่ยเขารอเราอยู่แล้วครับนั่นก็คือทีมนักดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงยานนาวาครับไปพบกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมผู้ชนะค่ะจากสถานีดับเพลิงยานนาวาค่ะ
ใช่แล้วครับเป็นทีมผู้ชนะจากการแข่งขัน Fire Fighter Team หรือว่าทีมนักผจญเพลิงนั่นเองครับมาทำความรู้จักกับเขาพร้อมกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวกันทีละคนเลยครับ
ครับผมธนงศักดิ์กาลว่าพนักงานดับเพลิงสังกัดสถานีดับเพลิงยานนาวาครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับผมนายวันเพ็ญสถาผลสังกัดสตพยานนาวาครับ
ครับสวัสดีครับผมทิติวัฒน์โพธิ์วงศ์ครับจากยานนาวาครับ
ผมธราธรลิกาจางหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนครับ
สวัสดีครับผมนายสุวัฒน์นาควงศ์พนักงานดับเพลิงสถานีดับเพลิงยานนาวาครับ
สวัสดีครับผมนพดลอินเชยนะครับ สังกัดสถานีดับเพลิงยานนาวาครับผม
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับผมชัยยะวงศ์ปันจากสถานีดับเพลิงยานนาวาครับ
ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับทีมผู้ชนะนะคะอยากรู้เลยว่าเทคนิคของทีมเราคืออะไรคะ
ครับ
เทคนิคในการฝึกซ้อมนะครับเราจะซ้อมจากสถานที่จริงนะครับใช้นั่งร้านจากสถานที่ก่อสร้างจริงๆนะครับแล้วก็เราซ้อมค่อนข้างจะหนักมากนะครับซ้อมมาเป็นอาทิตย์โดยเฉพาะสามวันที่จะเข้าแข่งนะครับโดยใช้เวลาซ้อมหลังเลิกงานนะครับทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาซ้อมตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม นะครับเพื่อให้การแข่งขันครั้งนี้นะครับประสบผลสำเร็จนะครับโดยเน้นทีมเวิร์กนะครับเราเราไม่เน้นเร็วแต่เน้นทีมเวิร์ก อย่างเช่นแต่งตัวเสร็จพร้อมกันนะครับเคลื่อนที่พร้อมกันนะครับแล้วก็ ส่งอุปกรณ์เครื่องมือนะครับต่อถึงกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพครับนี่คือเทคนิคในการ ฝึกซ้อมแล้วก็เข้าแข่งขันจนประสบผลสำเร็จครั้งนี้ครับ
แล้วหลังจากซ้อมมาวันนี้มาแข่งขันจริงๆอยากจะรู้ว่าความยากง่ายต่างกันขนาดไหนครับ
ในการแข่งขันจริงง่ายมากครับตอนซ้อมเราใช้นั่งร้านที่มันไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงแล้วก็พื้นจะไม่เรียบเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเราจะซ้อมในลักษณะที่ว่าเจออุปสรรคที่ยุ่งยากมากกว่าพอมาเจอ สนามจริงซึ่ง ความเรียบร้อยมันจะมากกว่าทำให้เราคล่องตัวทำเวลาได้ดีกว่าตอนซ้อมซะด้วยซ้ำครับ
โอ้ค่ะนี่ก็คือมีความมีมีการซ้อมที่หนักกว่าตอนที่มาแข่งจริงอีกก็เลยรู้สึกว่าง่ายไปเลยค่ะและทักษะการทำงานโดยที่เทียบกับฐาน ฐานนี้นะคะ จริง ๆ แล้วมันสะท้อนการทำงานจริงเนี่ยน่าจะเป็นในเหตุการณ์แบบไหนบ้างคะ
ลักษณะนี้ก็คือจะเป็นลักษณะ ไฟไหม้ตามโรงงาน ซึ่งมีอุปสรรคขวางทางเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต้อง ข้ามสิ่งกีดขวาง แล้วก็เน้นในการใช้น้ำ นะครับ เยอะแยะนะครับ เพื่อให้มันสามารถระงับเหตุที่เพลิงไหม้ขั้นรุนแรงนะครับ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับพลันครับ
ครับ โอ้โห และนี่ก็คือ The Winner ของเรานะครับ ในฐาน Fire Fighter Team ครับ สถานีดับเพลิงยานนาวาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร